เชฟอาร์ตอยากกินไก่ป๊อบ เยี่ยม เยี่ยมน้ำลาย
ขอมานะครับ จัดให้ครับ ไก่ป๊อบครับผม ง่ายๆครับ จัดไปเลย มาชมกันเลยครับ นี่ครับ ไก่นะครับ มาหั่นเป็นก้อนนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ หรือว่าหั่นแบบลูกเต๋านะครับ นี่ครับ
สันใน
นี่ครับ สันในไก่นะครับ นี่ครับ เรียบร้อย ตัวนี้หั่นแล้วครับ มาครับ ลงมือกันเลยครับ นี่ครับ พริกไทยนะครับเนี่ย สูตรนี้สูตรกาครับ บ่มีตายตัวครับ แล้วแต่เนื้อไก่นะครับ นี่ครับ
เด็กทานนำ
เนื้อไก่หลายก็ใส่หลายครับ เนื้อไก่น้อยก็ใส่น้อย เพื่อเด็กน้อยครับ สูตรเพื่อเด็กน้อยนำครับ สูตรนี้ทานได้เบิด เด็กน้อย ผู้ใหญ่ นี่ครับ นี่ครับ ตามด้วยซอสครับ ซอสฝาเขียวนะครับ นี่ ซีอิ๊วขาวครับมัน น้ำมันหอยครับผม นี่ครับ น้ำตาลครับ น้ำตาลปี๊บ
โอ้ หลายเติบนะครับ ประมาณ 2 ช้อนนะครับ 2 ช้อนครึ่งครับ
นี่ครับ ละลายครับ ละลายเข้ากันครับผม
ไก่ป๊อบนะครับ ละลายครับ ละลายจนเป็นน้ำเลยครับ
ผงรสนะครับ รสไก่นะครับตัวนี้ ซิมมันครับ เรียบร้อยครับผม นี่เครื่องปรุงเรียบร้อย ตามด้วยไก่ครับ นี่
ไก่ลง
ไก่ลงครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเบาๆนะครับ ห้ามขยำนะครับ คลุกให้เข้ากันกับน้ำเครื่องนะครับ นี่ครับ เข้าน้ำเข้าเนื้อครับผม เรียบร้อยเนี่ย มาครับเห็ดแป้งวันนี้ครับเห็ดแป้งชุบทอดครับผมนี่ โมมี่ ตวงกะอย่างเดียวครับ กะว่าพอดีนะครับเหลือกระทิม <laughs> ตามด้วยน้ำครับผมน้ำนี่คือน้ำเย็นนะครับ ต้องเป็นน้ำเย็นนะครับน้ำแช่เย็นนะครับหรือว่า น้ำใส่กับน้ำแข็งนะครับ ผสมกับแป้งนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ น้ำแป้งนะครับเทผสม ไก่เลยนะครับ นี่ครับ ไก่ป๊อบนะครับวาสันนะครับ สูตรนี้แซ่บแน่นอนครับ โอเคครับผมนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมบัดนี้ก็ทิมไว้นะครับหรือว่ามาร์กไว้นะครับ30 นาที ค่อยเอาลง คลุกนะครับก่อนทอดก็คลุกเกล็ดขนมปังนะครับ ค่อยทอดครับผม หน่วยก่อนจาก30 นาทีครับ นี่ครับคลุกครับ นี่ครับ ใช่แล้วนี่ครับเป็นก้อนครับ เกล็ดขนมปังมาสั่นนะครับ
หาแป้งเด็กขนมปังมันสิหมดว่าจ้ะ
มาครับนี่ครับ โอ้กระทะคลาสสิกแห้งครับ กระทะนี่ผ่านประสบการณ์มาหลายแห้ง สำนีพ่อครับประหยัดน้ำมันครับ น้ำมันแพง นี่ครับคลุกเรียบร้อยครับผมนี่ครับ คลุกเกล็ดขนมปังครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวสีลงมาทอดครับบัดนี้ครับมาต่อกันเลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมครับเสิร์ฟเรียบร้อยครับนี่ครับไก่ป๊อบครับผมมาสั่นนะครับนี่ครับ โอ้ยหอนๆเลยครับ มึงตัวเต็มเย็นครับ นี่ครับ แซ่บครับ ให้กินได้ครับให้ขายด้วยครับนี่ครับ นี่ครับ แซ่บครับผมนี่ มากระไรนะครับใส่กระแสนะครับกดติดตามให้ขอบคุณหลายนะครับ สวัสดีครับผม